สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 3นะครับ กำลังจะไปทำงานนะครับทุกคนนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ให้ชมนะครับบรรยากาศ ตอนนี้รอรถเมล์ที่นี่นะครับ อีกประมาณ 8 นาทีนะครับ รถเมล์มานะครับ นี้ให้ชมบรรยากาศนะครับ เข้าสู่หน้าร้อนนะครับที่แคนาดานะครับ เข้าสู่หน้าร้อน บรรยากาศนะครับ ต้นไม้นะครับ ก็จะเริ่มเขียว อันนั้นก็จะเป็นชุมชนนะครับ หมู่บ้านนะครับ มีทั้งไทยฟิลิปปินส์นะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับ รถเมล์ก็จะผมจะมานั่งรถเมล์ที่นี่ประจำนะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับ นั่งรถเข้าไปใน downtown ก็ประมาณ 8 นาทีนะครับ โดยประมาณ ผมจะให้ดูว่าที่แคนาดาเนี่ยนะครับ บล็อกเมลนะครับบล็อกเมลคือแต่ละบ้านเนี่ยคือมันก็จะมีเนาะนะครับ มันก็จะมีบล็อกเมลนะครับ แต่ที่ ชุมชนที่นี่นะครับ บล็อกเมลเขาก็จะมา ตั้งไว้อย่างนี้นะครับ บ้านหลังไหนหลังไหนนะครับ ก็ไปลงนะครับ ไปลงทะเบียนไว้ครับนี่ครับ เขาก็จะลงทะเบียนไว้ แต่ละบล็อกแต่ละบล็อกแต่ละบล็อกนะครับ เขาจะไม่ได้ติดไว้ที่บ้านนะครับ ในชุมชนที่นี่นะฮะ นะครับ ชมบรรยากาศนะครับ นี่ก็จะเป็นไปทางโน้นนะครับ เดินบนไปนะครับ ก็จะเริ่มเข้าสู่นะครับ ชุมชน พี่น้องคนไทยนะครับ ที่ พักอยู่ในเมืองนี้นะครับ ชมบรรยากาศนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะขึ้นรถเมล์นะฮะ นี่ครับ รถมันก็จะไม่เยอะมากนะครับ แต่ยอมรับนะครับว่า บ้านเมืองเขาสะอาดนะครับ ไม่มีรั้วบ้านนะครับ ไม่ค่อยทำรั้วบ้านกันนะครับ ตอนนี้ก็ผมมาเล่นที่นี่บ่อยนะครับนี่ครับ ที่นี่ก็จะเป็นบ้านคนไทยนะครับที่นี่ เป็นบ้านที่เขาผ่อนบ้างนะครับ แล้วก็เป็นบ้านที่บริษัทบ้างนะครับเขาก็จะอยู่รวมกันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นพี่มนนะครับ พี่มนหนองคายนะครับก็อยู่ที่นี่ ที่เมืองนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะครับที่ต่างประเทศไม่ว่าแต่เมืองนี้หรอกครับทุกเมืองและที่อเมริกาก็เหมือนกันนะครับ ต่างประเทศต้องมีรถนะครับทุกคนต้องมีรถ ไม่มีรถอยู่ไม่ได้นะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็จะเป็นหญ้านะครับแต่ว่าชุมชนนะครับพี่น้องคนไทยนะครับที่เตะตะกร้อที่นี่ครับหญ้านี่ตายหมดนะครับ <laughs> แต่ว่าเจ้าของ บ้านเขาไม่ว่าครับผมนะครับเขาเข้าใจนะครับ กระต่ายเยอะมากเลยที่นี่ นี่ครับ ใกล้รถเมล์ใกล้จะมาแล้วนะครับทุกคนก็เดินเล่นๆนะครับ เห็นสังเกตนะครับว่า เข้ามาให้อาหารนะครับอาหารกระต่ายที่นี่แหละ เห็นไหมครับ นี่ครับ นอนอยู่ นี่ไม่กลัวคนด้วยนะ นี่ครับ ไม่กลัวคน จะวิ่งเล่นกันนะครับ ลูกเยอะมากเลยกระต่ายตัวนี้ลูกเยอะมากเลย ครับ นี่นั่นก็จะเป็นนะครับอพาร์ตเมนต์นะครับ อพาร์ตเมนต์ที่นี่ ขนาดว่าไม่ใช่เมืองใหญ่นะครับเหมือนแวนคูเวอร์นะฮะ อพาร์ตเมนต์แถวแถวนี้นะครับอพาร์ตเมนต์ไม่ใช่ถูกๆนะครับทุกคน ห้องหนึ่งก็900 1,000 ดอลนะครับ แพงนะครับ เวลา ส่งลูกมาเรียนเมืองนอกเนี่ยครับต้อง search หาอพาร์ตเมนต์ที่ใกล้กับรถบัสนะครับจะสะดวกนะครับไม่ต้องไปเสียเงิน ค่ารถเมล์รายเดือนนะครับ เดือนละ100เหรียญเดือนละ80เหรียญนะครับรายเดือน ค่ารถเมล์ ต้องซื้อบัตรนะครับถ้าไม่ซื้อบัตรนี่ก็จะแพงถ้าจ่ายเป็นวันรายวันเนี่ย ขึ้นทีหนึ่งก็3เหรียญ50 3เหรียญ50นะครับ ถ้าซื้อเป็นรายวันก็6เหรียญ6เหรียญนี่นั่งได้ทั้งวันสายไหนก็ได้ แต่ถ้ารายเดือนก็ประมาณ 70-80 ดอลนะครับ เห็นไหมลูกกระต่ายวิ่งแล้วคุณเนาะ นู่นครับ ตัวขาวๆ วันนี้เป็นวัน ศุกร์นะครับวันศุกร์ วันนี้ผมเข้างานนะครับเข้างานประมาณ 4:30 น.ก่อนเข้าก็จะไปแวะสอบใบขับขี่ต่อแล้วก็ พรุ่งนี้เข้างาน 11 โมง เลิกบ่าย 4 โมง นี่ครับ โน่นนะครับ <laughs> ตัวสีขาวๆก็จะกลัวคนหน่อยนะครับ ฝรั่งฮะชอบหน้าร้อนนะครับ เขาชอบหน้าร้อนมากนะครับเวลาเจอแดดเนี่ยนะครับ แดดแต่อากาศสักประมาณ 13-14 องศาเนี่ยเขายังเฉยเลยครับ 13-14 นี่ใส่ขาสั้นนะครับสายเดี่ยว นะครับสังเกตนะครับว่า รถนะครับก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ โอเครถเมล์มาแล้วทุกคน รถเมล์มาแล้ว ขออนุญาตนะครับ ขึ้นรถบัสก่อน
11 PW Pleasant Highway.
สักครู่หนึ่งนะครับทุกคน โอเคนะครับ ขึ้นรถบัสแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูต้นทางนะครับ ทุกคน ต้นทางว่าเขาไปไหนกันนะ รถจะไม่ค่อยติดนะครับ นี่ครับ คนขับรถก็ นิ่มๆนะครับ สบายๆเชื่อไหมว่าคนในรถเมล์ไม่เยอะนะครับ บางวันมีแค่ผมคนเดียวก็มีแต่เขาก็ส่งนะครับ คืออธิบายให้ฟังว่า
Bassett CR Cypress View.
ที่แคนาดาเนี่ย สมมติว่ารถเมล์มันวิ่งไม่เกิน5 ทุ่มเนาะ สมมติว่าเราไปหลัง5 ทุ่มไปถึงสถานี นะครับ ไปถึงสถานีหลัง5 ทุ่ม รถหมด เราสามารถเอาโทรศัพท์หรือว่าใช้แอปนะครับเรียกรถพิเศษนะครับหมายถึงว่าเขาจะใช้รถคันเล็กๆนะครับเป็นรถ คล้ายๆกับรถเก๋งนะครับเป็นรถบัสด้วยกันนั่นแหละ นำส่ง นี่ ตัวนี้ก็จะเป็น คอนโดนะฮะ ใครขึ้นมาก็ต้องใช้บัตรนะครับ ถ้าหยอดเหรียญนี่แพงๆนะครับ ผมชอบนะครับบรรยากาศที่แคนาดาผมชอบอย่างเดียวคือ มันเงียบนะครับมันเงียบสงบแล้วก็ ธรรมชาติมันก็ดีนะครับ
11 PW Pleasant Highway.
แล้วก็มีความปลอดภัยสูงมากนะครับ
Hasn't even made it to the armories yet, so I'm gonna clear both buses tomorrow.
ชมบรรยากาศ ฝั่งนี้ดีกว่านี่ครับ วันนี้กล้องชัดเจนนะครับ หลายวันมานี้ครับ เวลาถ่ายลืมเช็ดหน้ากล้องนะครับ บรรยากาศ สองข้างทาง
11 PW Pleasant Highway.
โอเค ไปต่อนะครับทุกคน
11 PW Pleasant Highway.
เยอะ
You're hitting the buzzer with your knee here. That's that buzzer.
นะครับก็จะอยู่
What?
ประมาณนี้ครับ
No, get extra parts I can make for I know. I know. Put it in your shirt.
ที่ทำมานะครับ นะครับ ที่นะครับ ที่ตรงนี้เขาให้
7th Street and Target Way.
สำหรับคนพิการนะครับ เขาจะแบ่งโซนนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นคนพิการนะครับ
Parker Avenue and 8th Street.
บรรยากาศ รถกำลัง นะครับสังเกตบรรยากาศ บ้านก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ไม่ใช่ตัวเมืองนะครับยังอยู่นอกเมืองอยู่ครับ วนมานะครับวนมา เมืองที่ผมอยู่นี่ครับมีประชากรเมืองนี้นะเป็นอำเภอเนาะนะครับในอำเภอนี้
Parker Avenue and Earl Dr.
Yeah,
ไม่มากนะครับประชากรก็ประมาณราวๆประมาณ100,000 คน นะ
12th Street and Parker Avenue.
Oh my God.
ทีนี้มันเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะครับ
You got that? Yeah. Well, yeah. I'll take that shirt off. Well, yeah, that's right.
เข้าสู่นะครับถนนหลัก
I know. Yeah. Yeah.
นะครับตัวเมืองก็จะอยู่ประมาณนี้
NB Division Avenue and CR Heights Street.
รถที่เขาสวนเลนมานะครับสังเกตว่า ไม่ติดนะครับรถไม่ติด แล้วก็จะวนนะครับวนเข้าไปสู่ตัวเมืองนะครับ ผมนั่งรถนะครับจับเวลาได้เลยนะครับว่า ไม่เกิน7 นาที8 นาที นี่ก็จะเป็นอะไรลักษณะ
NB Division Avenue and 19th Street.
ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนม.ต้นนะครับ มัธยมนะครับ โรงเรียนมัธยม ครับ พี่น้องทุกคนเวลาที่มาอยู่เมืองนอกนี่ก็อยู่ที่ พ่อแม่นะครับผู้ส่ง ผู้ support นะครับถ้ามาเรียนเมืองนอก ถ้าในเมืองใหญ่ๆนะครับ ค่าครองชีพนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ค่าครองชีพเนี่ย บอกเลยนะครับว่า
NB Division Avenue and Parker
อพาร์ตเมนต์ถ้าไม่อยู่แชร์กับเพื่อนนะครับตาย
ER.
1,000 กว่าดอลต่อเดือนนะครับยังไม่รวมค่าอินเทอร์เน็ตเลย มัน บรรยากาศนะครับเข้ามาอันนี้เป็น Co-op นะครับ เปรียบเทียบบ้านเราก็น่าจะประมาณบิ๊กซีแหละครับประมาณบิ๊กซี ประมาณห้าง ผมจะถ่ายให้ชมนะครับจน นะครับรถเมล์เขาก็จะวิ่งล้อมนะครับ ล้อมรับคนนะครับรอบเมืองน้อยนึงนะครับ เห็นไหมครับ รถเมล์ที่นี่นะครับมองตรงนะครับ วิ่งไม่เกิน
Big Marble Go Center.
20 30 <laughs> วิ่งช้ามากนะฮะ วิ่งช้ามากๆเห็นไหมครับวิ่ง30เห็นไหมครับ จับเวลาได้เลยวิ่ง30
Yeah.
นะครับ ก็จะวนเข้ามานะครับ
Yeah.
ผมมาครั้งนี้มาที่นี่ครั้งแรกนะครับมันเป็นช่วงหิมะเนาะ หิมะตกหนักนะคิดว่าอยู่ไม่ได้แน่นอนนะฮะ มันหนักมากนะครับ Big Maple Go Center นะครับตอนนี้ก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นศูนย์นะครับศูนย์คล้ายๆกับถ้าเปรียบเทียบบ้านเรานะครับ กรุงเทพก็ แบบศูนย์สิริกิติ์อะไรประมาณนี้ครับ ศูนย์สิริกิติ์ ฝรั่งลง นั่งรถเมล์ก็ดีครับผมดีมากเลยแหละครับระบบการขนส่งนะครับ แต่อยากมีรถก็คือหมายถึงรถเมล์ เวลาเราไปทำงานที่ไกลๆนอกเมืองเราได้งานจากนอกเมืองเนาะ รถเมล์มันก็ไม่ผ่านนะครับทุกคน บรรยากาศเมือง เห็นไหมครับรถไม่ติดเลย สบายๆนะครับ ครับ อันนี้เมือง ที่เมืองนี้
Division Avenue and 14th Street.
นะ ประชากรไม่เกินแสนคนนะครับแต่ว่า สังคมที่แคนาดาก็อย่างว่าเนาะทุกคนเขาไม่ได้ออกมาข้างนอกเหมือนบ้านเราเนาะ เดินตามฟุตบาทขายของฟุตบาทไม่มี อะไรก็ห้างอะไรอะไรก็ห้างอย่างเดียวนะครับ ต้องเข้าห้างอย่างเดียว จัดปาร์ตี้กันก็เข้าห้างก็เข้าร้านเข้าเธคเข้าบาร์กัน ขับรถซ่าซ่าหาขัวไอ้กูลงยางเอาซีดีกว่ามั้งเนี่ย ขับรถไม่เกิน20นะเนี่ย
SB Division Avenue Mitchell CR.
ขับรถ ก็ขับรถอีแตนบ้านเฮายังดีกว่านะครับ เป็นบางสายครับบางสายกับขับไวครับพี่น้องหา60พุ่นน่ะ นะครับตอนนี้น่าจะเป็นแบบว่ามันเป็นเขต ชุมชนบ่หรือชุมชนหรือว่าจังใดเนาะขับคือขับสาเนี่ย ผมจะไม่ตัดคลิปนะครับทุกคน ตอนนี้กำลังจะลงไปที่ดาวเทาวนะครับเมืองนี้ก็จะเป็นหุบเขา นะครับมีเนินเขาตลอด สังเกตพี่น้อง ข้างหน้านี้ครับ จะลงเข้าสู่ดาวเทาวนะฮะ เข้าสู่ตัวเมือง สังเกตว่า มันเป็นหลุมเป็นบ่อนะพี่น้องนะเป็นหลุมเป็นหุบเขาอะนะครับ มีแม่น้ำ
SB Division Avenue 8th Street.
ข้างหน้า ครับ นี่ก็จะมี คนนี่หู คือตัวใหญ่ใหญ่ต่อแน่นอนต่อปัดโท น้ำหนักน่าจะ200 โล นะครับไป ชมบรรยากาศนะครับตืดขึ้นมา
Southridge Street
ปั๊มเชล ปั๊มน้ำมันที่เห็นนะครับ เราจะแจ้งทุกคนนะฮะว่าจะไม่มีพนักงาน ปั๊มน้ำมันที่ต่างประเทศไม่มีพนักงานมาคอยเติมน้ำมันให้นะครับ ทุกคนก็จะต้อง เติมเองครับ รวยมาจากไหนรถขับรถยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้แหละนะครับเติมเองไม่มีใครเป็นพนักงานมาเติมให้นะครับ เติมเองจ่ายเงินเองนะครับรูดบัตรเอง เริ่มลงแล้วครับทุกคน ลงสู่ดาวเทาแล้วครับนี่ครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศเมืองเขา นี่ครับ เห็นไหมครับ เริ่มลงแล้ว บรรยากาศดีมากดูครับ นี่ก็จะเป็นรถเป็นรถไฟครับดูครับ รถไฟขนสินค้านะครับดูครับรถไฟ กำลังวิ่งอยู่ครับดู ขนสินค้าไปทั่วแคนาดาแล้วก็ไปสู่อเมริกาด้วยนะดูครับยาวมากเลยรถไฟ ขบวนรถไฟ น่าจะประมาณ2 กิโลมั้ง พี่น้องท่านไหนที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นหุบเขา นี่ก็เป็นร้าน ชิลๆกาแฟหน้าร้านนะครับ ที่แคนาดาทุกคนที่มาเที่ยวผมว่าเขาชอบธรรมชาติความสวยงามนะครับ ความสะอาดนะครับผม นี่ครับแม่น้ำ ไหลผ่านเมืองนะครับแม่น้ำซัก แม่น้ำนี่คือ เป็นแม่น้ำหลักนะครับดูครับ ให้ชมว่าบรรยากาศที่แคนาดาไม่ใช่ว่าหิมะอย่างเดียวนะครับ ก็มีร้อนบ้างนะครับ ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ประมาณนี้ ประมาณสัก 3-4 เดือน ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ก็จะนัดเตะบอลกันแล้วครับ นี่ก็เข้าสู่ตัวเมืองนะครับ ใน downtown นะฮะ ขณะในตัวเมืองรถยังไม่ติดเลยครับทุกคน รถยังไม่ติดไม่ ครับ ก็จะประมาณนี้ การขับรถที่นี่นะครับ ช้าไม่เร็วนะครับ ใจเย็น เพราะกฎหมาย มันแรงครับ ใครที่มีขับรถครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกเขาจะสอบ class 7นะครับ มันจะมี class 7กับ class 5 class 7นี้ก็จะขับรถ ใหม่ใช่ไหมครับ ขับรถใหม่ ขับ เที่ยงคืนถึงตี 5นะครับ ครับเข้ามาในตัวเมือง
Transit terminal.
นะครับ ก็จะเป็นบ้าน แคนาดาครับเข้าสู่ terminal นะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า terminal ถ้าเปรียบเทียบบ้านเราก็คล้ายๆกับ ขนส่งสายใต้เอกมัยนะฮะ <laughs> ประมาณนั้น ครับ เหมือน feel บรรยากาศนะครับ ตอนนี้เหมือนเรามาถึงเอกมัยสายใต้นะครับนี่ครับ อันนี้คือสถานีเขาครับ รับใช้บริการ พี่น้องในเมืองนี้ครับ นี่ครับคนก็มารอนะ โอเคได้เวลาลงนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเนี่ยไม่สังเกตครับรถเมล์เขาครับ อันนี้สถานีครับให้ชมนะครับ สถานี ครับเขาก็จะมีครับเอารถจากจักรยานไว้หน้าได้ จากเอารถจักรยานไว้ข้างหน้าได้ด้วยครับดูครับ เก๋มากครับ โอเคครับพี่น้องครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับผมสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆครับเทปโยขออนุญาตนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเขางานแล้วเด้อครับพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ